ส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคนนะครับ
เป็นความเชื่อแหน่จ้ะ แม่นจ้ะ
ค่ะ
คุณแม่มาที่เล่าให้ฟังนะครับ
จ้า
เป็นเรื่องดีๆนะครับ
จ้า
วันนี้ก็ขออนุญาตลำลากันไปนะแม่เนาะ
จ้า
ครับก่อนจบก็ขอให้แม่ให้พร
จ้า
เอฟ ซี นิดนึงครับก่อนจบครับ
จ้า ก็เลยนี่เด้อแนวทางเด้อ เอฟ ซี นี่ก็ของยายรวยล่ะนี่ตัวนี้
เพื่อเป็นแนวทาง
ต่องวด
เป็น
ครับ
ค่ะเป็น
แนวทาง
งวดต่องวดครับท่านผู้ชม
แนวทางเด้อจ้ะต่องวดตัวนี้ยายรวยฝันแล้วก็มาแต่เจ้าปู่ไปเจ้าปู่แล้วก็มาฝันจ้ะ
อืม
ครับ
ก็ก็ฝันดีอยู่เพิ่นขนเขามาให้รถหกล้อหนึ่งแต่มาบ่ทันฮอดเรือนยายรวยใดแต่ว่าเพิ่นขนมาแล้วบ้านเลขที่ยายรวยก็แปดเก้าแต่เพิ่น
แปด
โอ้
ก็สิ
เก้า
แปดเก้า
มุ่งหน้ามานี่ล่ะ
ตรงกัน
อืม
จ้ะ
หกแปด
เออ
แปดเก้าห้า
หกแปดแปดเก้าเพิ่นสิเอามาให้ยายรวย
อืม
แต่ว่าคันยายรวยฝันเห็นพ่อใหญ่ติดนี่คือว่ามีอะไรก็ตามมันสิติด
ติด ค่ะ
จ้ะ
ติด
อืม
มันสิติดจ้ะ
อ๋อ
ค่ะ
มันสิติดมาแล้วจ้ะสิมีแนวติดจ้ะ
อืม ค่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวแม่ให้พร
จ้ะ
เอฟ ซี หน่อยครับเพราะว่า เอฟ ซี รอรอฟัง
ละพร
พรจากยายรวยเขาจะได้รวยตามด้วยอ่ะ
อ๋อจ้ะ
อ๋อครับ
พรอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ
<coughs>
สาธุเด้อยายรวยนี่เกิดมาชื่อว่าแฟนก็ชื่อว่าสมบัติรวยสมบัติผู้ใดก็เบิ่งยายรวยแล้วก็ขอให้รวยๆสมบัติคือยายรวยเด้อแล้วก็ขอพรอันใดอันประเสริฐนี่
โอ้
ขอให้แก่ เอฟ ซี แล้วก็ผู้มาหายายรวยในมื้อนี้วันนี้เนาะแอดมินเนาะ
ครับแอดมิ
จ้ะ
แอดมินก็ขอเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองต่อไปกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ไผเฮ็ดไผสร้างก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อสาธุ
นครับ
สา
สาธุ
แคล้วคลาด
สาธุ
สาธ
สาธุ
ปลอดภัย
สาธุ
ุจ้ะขอบคุณจ้า
จ้า จ้า
ขอบคุณ
แม่
จ้า
ยายมากครับผมยายรวยนะครับ
จ้า
ขอบคุณครับผม
แม่ด้วย ยายด้วย
ยายรวยด้วย
อืมยายรวยก็ได้ออกได้แล้วเนาะ
ครับผมได้เลยครับผม
อันนี้เพิ่นว่าสิเฮ็ดคลิปสั้นๆยายรวยเว้านิทานให้ฟังยาวบ่ปาน
อ๋อได้ได้คลิปหนึ่งพู้นแหล้ว
จ้า
เพิ่นหมู่เพิ่นได้สองสามคลิปเด้เนี่ย
เออ
เซรี
บ่
ไปสอง
แม่น
เซรีเซรี
คลิปแม่
ก็ยังว่ายายรวยคันเนี่ยจ้า
เว้าดีดีเนาะยายรวยเว้าดีดี
มันจำได้หมดเด้มันก็เว้าไปได้
เป็นเรื่องเป็นราวแม่น
ถ้าบ่ฟ้าวเมื่อสิพาเลาเว้าให้ฟังอีกยังอีกหลายอยู่
เลยหมดน่ะแหม
มีอะไรเรื่องอยู่เราจะนั่งคุย
อ้อ เป็นเรื่องเป็น
<laughs>
<laughs> บ่ต้องไปไสดอก
ราวแบบซี้ล่ะเว้าแบบ
แม่นแต่ว่ามันเป็นความฝันของเราอีหลี
พอมันพอมันจำได้นะจำได้ก็เว้าได้หมดเลยนะ
แม่นมันเป็นความฝันแต่ว่า
อืม
จำได้จั่งใดจั่งใดแล้วก็เพิ่นเว้าให้ฟังจั่งใดก็จำมาได้หมด
ฝัน
ที่คิดลงว่า เอฟ ซี ผมบางคนโทรว่า
เออ เนาะ
บางครั้งก็ไม่ค่อยติดตามเลขเท่าไรชอบชอบเราพูด
ใช่ชอบคำพูดไงอา
เลขน่ะบ่ค่อยถูกเดะ
เป็นคนชอบ
เออก็มักเราเว้าเอา
เออเว้าอดีตชาติแล้วก็
อีหลีแหล้ว คน
ลาวนี่
ยายรวย
มักก็มักอีหลีเดะ
มาในช่องผมเลามาสูสีกันเดะกับพ่อแมวชั่วโมงนี้เดะ
ติ
แม่นบ่
อืม
แม่นครับ
อืมเพราะว่า
เขาบางคนเขาบ่ได้ติดนำเลขเขาติดนำคำเว้า
ใช่
แม่น
อืม
ๆ เขาสิติดช่องใดช่องหนึ่ง ที่ตามเรื่อย ๆ ไปจั่งซี้นะ
จ้าบัดยายรวยก็สวดมนต์นำแหน่ก็มีคาถาว่าหั้นก็ให้คาถาเพิ่นไปนำอยู่คาถาแคล้วคลาดปลอดภัยไป
อ๋อ
เขาก็สิมักเรื่องถ้าเราให้โชคให้พรนี่พระคาถาเพิ่นอิหยังไปนะ
ค่ะ ผู้ใดบ่รู้เขาก็บ่เชื่อดอกเนาะว่าเนาะ
จ้าแม่นยายรวยก็บ่
เพราะว่า
เล่าความฝัน
เชื่อคือกัน
ค่ะ
บัดมาฝันนำๆๆเข้าบัด
เออมัน มัน
จนได้ไปหาป้าศรีป้าศรีเลาเป็นองค์แหม
อืม
เลามีสามารถสื่อได้
แม่จ้ำนี่ แม่จ้ำอายุจักปีแล้วแม่จ้ำ
แม่ใหญ่จ้ำพ่อใหญ่จ้ำบ่แม่นสิห้าสิบหกสิบแล้วบ่บ่าวสาวพ่อใหญ่สมบูรณ์ฮะ
มีเซนส์พร้อมบ่มันมีเซนส์บ่
บ่มีไผมีเส้นจักคน
บ่
อืม บ่มีไผมีเส้นเป็นแม่จ้ำธรรมดาคือความหมายว่าถ่ายทอดทายาทพ่อเป็นแล้วก็ลูกเป็นนะแม่จ้ำนะ
อืม อ๋อ จ้ะ
พาเว้าพานั่นพานี่ยามแต่เราไปถวาย
พาเว้าว่า พาเว้าไปถวายนะไปถวายของไปถวายหยังเพิ่นก็พา
อืม
มา
เว้า
พาเว้าอืม
กทายกเงินบอก
จ้าจ้าแม่น
แต่แต่ทางทาง
เพิ่นก็พาเว้า
จังหวัดศรีสะเกษ
ลาวทางอีสานเขาจะเรียกแม่จ้ำ แม่จ้ำ
มาจำนะ
แม่น
อืม
อิมานิมายังพันเต
ภาคอีสานเอิ้นแม่ใหญ่จ้ำ จ้ะแม่จ้ำก็คือเจ้าปู่นั่นล่ะเอิ้นแม่จ้ำจ้ะเพิ่นก็สิพาไปบอกว่ามื้อนี้นางรวยเด้อบ่าวศักดิ์สาววิมานี่
จ้ะ อืมมา
ให้โชคมา
ดอกบัวสวรรค์บ้านยาย
เรื่อย
แล้ว
รวยด้วย เอฟ ซี ก็ติดดอกบัวสวรรค์นะถ่ายภาพนิ่งก็ได้
อืม
อืม
แน่นอน
ใช่
แล้วก็โพสต์ลงในเฟซ
แม่นล่ะไปประกอบอยู่นำนี่เขามักบะ
อ้าว นึกว่ามันผมยาว บ่ มันบ่แม่นตั่วล่ะ
อืม
นิสัน
เออ มันไปติดอิหยังคือจั่งผม
ฮะ
เอฟซีเขาเขารอลุ้นว่ามันจะบานตอนไหนนะ
ยาว
หลายงวด
เออ
อืม
หลาย
มันบานโดนแล้วบ่น่ะ
มันบ่ได้ออกง่ายๆเด้พี่
ก็เพิ่งบาน มันบ่ได้ออกยังไง
บ่ได้ออกง่ายๆ
จักปี
บ่มีเลย
นี่เทื่อที่สองนี่
พี่ว่า
บ่ เดี๋ยวถามก่อนนะ
เจ็ดปี
เจ็ดปีเด้อจังได้เป็นดอก
โอ้
เจ็ดปีจั่งออกดอกออกดอกตอน
นี่เห็นบ่ถ่ายให้เขาเบิ่งภาพนิ่งเขาเบิ่งเขาเบิ่ง
อันนี้ อันนี้ออกดอกตอนอันนี้เจ้าปู่น่ะส่งองครักษ์มานี่ล่ะองครักษ์มาเปิดภูมิให้ยายรวย
บ่
อือของทุกอย่างอยู่เรือนยายรวยออกดอกมหัศจรรย์ไปหมดเลยบัวสวรรค์แล้วก็ต้นอิหยังหลายอย่างออกดอกแปลกๆเลย
อันนี้ที่เว้ามาคือดอกบัวอิหยัง ดอกบัวสวรรค์บ่
ดอกบัวสวรรค์จ้ะดอกบัวสวรรค์ยายรวยปลูกมาได้เจ็ดปีกำลังออกดอก
อืม
ยายรวยก็สิสรรหามาปลูกว่าเพิ่นแปลกประหลาดดีแหมดอกบัวไปอยู่ในต้นไม้ยายรวยก็เลยว่าเออมันแปลกดี
เนาะ แม่นอยู่ ไปเอามาแต่ไสคะเนี่ย
จ้ะ อันนี้ที่แรกนั้นมีอันน้องสาวคนหนึ่งเลาไปทำงานอยู่นำเจ๊กบัดเจ๊กเขาปลูกไว้บัดเธอก็ถามว่าต้นดอกบัวสวรรค์นี่มันมีความหมายจั่งใดเขาบอกว่าผู้ใดมาปลูกไว้หน้าบ้านสิเจริญรุ่งเรืองหั้นนะ
อืม
บัดยายรวยก็เลยก็เลยไปขอเอาอันนี้เบี้ยนำเพิ่นเพิ่นเอามาแต่นำนำเฒ่าเฒ่าแก่เพิ่นเพิ่นลาออกจากเพิ่นลาออกจากงานเพิ่นเอามาบ้านบัดเพิ่นมาปลูกไว้ของเพิ่นก็เป็นดอกยายรวยก็เลยไปขอในเมล็ดเพิ่นมาปลูก
เจ็ก อ๋อ มันมีเม็ดบ่
จ้ะมีเม็ดนี่ของยายรวยก็สิมีเดะยายรวยก็สิเพาะให้อยู่จ้ะกำลังเริ่ม
ปลูกมา ปลูกมาแล้วบัดนี้มันจักปีมันจั่ง
เจ็ดปีจ้ะกำลังออกปีนี้
เจ็ดปีจั่งบาน จั่งออกดอก
จ้ะเจ็ดปีค่ะ
โอ
คันผู้จั่งหนึ่งก็ก็ว่าตัดถิ้มไปแล้วยายรวยก็รอคอยดูแลมานี่อยู่ในหน้าบ้านยายรวยน่ะเจ็ดปีนี่ปีที่แปดจั่งออกดอก
้ อืม ออกที่แรกก็ออกเป็นจุ้มเป็นจุ้มจั่งซี้บ่
จ้ะ
มันบ่ทันได้บาน มันมีบานบ่
มันมีฮอดตูมแล้วก็บานอยู่นำกันในช่อเดียวกัน
โอ้
มันสิตูมคือดอกบัวนะบัดก็บานออกมันเป็นมันเป็นแซง
อ๋อ เขาก็เลยเอิ้นว่า
บัวสวรรค์จ้ะ
ดอกบัวสวรรค์
บัวสวรรค์
ดอกบัวสวรรค์จ้ะ
แม่พาไปดูหน่อยไหม
โอ้
จ้ะ
ค่ะ ไปเบิ่งเลยจ้ะ
เอาแม่
จ้ะไปเบิ่งจ้ะ
เดี๋ยว
จ้ะ ให้
แม่จะพาไปดูนะ
ยายรวยเนาะยายรวยแม่จ้ะ
จ้ะ
ครับท่านผู้ชม
จ้ะยายรวยจ้ะ
เอิ้นยายแล้วบ่ทันได้เฒ่าดอกแต่ว่า
อืม
จ้ะเอิ้นยายรวยนั่นล่ะ
เอิ้นติดปากน่ะ
ยายรวยยายรวยติดปากได้ยายรวยติดปาก
จ้ะเอายายรวยล่ะจ้ะเพราะว่ายายรวยนั่นฉายายายรวยจ้ะ
จ้ะฉายายายรวย
อืม
ยายรวยฝันแม่นได้ฉายา
ครับ ยาย
จ้ะสิไปทางทางหน้า
เออ
ยายรวยฝันแม่นคน
เนาะทางหลัง
ยายรวยฝัน
ยายรวยคนฝันแม่นครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวรวยจะพาไปดูดอกบัวสวรรค์ทุกคนครับ
จ้ะยายรวยจะไปพาไปดูดอกบัวสวรรค์จ้ะที่ยายรวยปลูกไว้เจ็ดปีนี่ปีที่แปดกำลังเป็นดอกเจ็ดปีทั้งหลายนี่ก็งามเนาะ
อ๋อ
โอ้หอมพร้อมเดะเนาะ
นี่วะ
จ้ะ
มีกลิ่นหอม
เปิดดอก
หอมจ้ะ
นำแหม
ดูครับท่านผู้ชมครับ นี่ใครไม่เคยเห็น
โอ
บัว
้
บัวสวรรค์ครับ
สวรรค์จ้ะปลูกมาเจ็ดปีจั่งมีดอก
อืม ปลูกมาเจ็ดปี
บัดพอดีอันนี้มาในเรื่องของท้าวแสนคำนี่จั่งมาเกิดดอกเกิดหยังเป็นหมากเป็นผ้ลมาเลยจ้ะ
โอ เฮาแต่เคยได้เฮได้ฮู้ตัวได้เห็นตัวนี้
จ้ะ บัวสวรรค์
มี
นี่ใครใคร
สิบ่ค่อยมีคน
กิน
เคยเห็น
ปลูกง่ายง่ายอยู่บ้านยายรวยก็บ่บ่มีเลยจ้ะ
อืมใคร เคยเห็นต้นบัวสวรรค์ครับนี่ท่านผู้ชม
มีมีบ้านยายรวยผู้เดียวบ่
จ้ะแม่นจ้ะ
นี่ นี่ครับ
ที่ปลูกดอกบัว
นี่นี่ที่ว่าสักมาสุดแรกนี่เพิ่นก็ละเป็นหน่วยนี่กำลังว่าเป็นดอกนี่เป็นหน่วยก็สิเอาในเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ
เจ็ดปีจนมีดอกครับท่านผู้ชม อืม
อืม
อ๋อ
เพาะนี่ยายรวยก็มีมานี่ยายรวยปลูกไว้เจ็ดปีนี่ปีที่แปดนี่กำลัง
โอ้ ปีที่แปดแล้วบ่นี่
เออ
จ้ะนี่นี่เพาะยายรวย
ปีที่แปดเจ็ดปีถึงออกดอกครับท่านผู้ชม
จ้ะเจ็ดปี นี่ไปเลี้ยงเจ้าปู่กลับมาออกดอกเลยมื้อไปเลี้ยงเจ้าปู่ออกดอก
อืม
โอ้
อืม ดูครับสวยงาม
จ้ะ
ออกดอก
มากครับ
ได้มา
บานแล้ว
ท่านผู้ชม
จากไหนแม่
บ่แม่นเลขสิออกอีกบ่นี่
จ้ะ
ได้
อืม
หนูว่า
มาจากไหน
มีโชค
ได้มาจากนำน้อง
ที่เอามา
ดอกบัวสวรรค์นะครับผม
สาวเพิ่นเอามาแต่นำเฒ่าแก่เพิ่นคนเจกมาแต่พู้น
ออกดอกก่อนวันที่เราจะไปเซ่นไหว้หรือว่าไปถวายของ
เพิ่นไปทำงานกรุงเทพนะจ้ะ
จ้ะ
ที่ศาลเจ้าปู่นะ
เพิ่นก็ได้เบี้ยมันมาบัดก็เลยเพิ่นมาปลูกก็เลยไปขอเพิ่นมาขอเบี้ยเพิ่นมาขอเมล็ดนั่นล่ะ
อืม
ของเมล็ดเอาของพี่
จ้ะขอเมล็ดเพิ่นเป็นเมล็ด
อ๋อ
เมล็ด
อืม
บัวสวรรค์นะครับผมหาดูได้ยาก
ยายรวยก็เอามาฝังไว้เลยได้เจ็ดปี
อืม
มากนะ
จ้ะจั่งออกดอก
จะ
เจ็ดปีถึง
เทื่อหนึ่ง
ออกดอก
มีดอกนะครับผม
จ้ะ
เจ็ดปีถึงมีดอก
ฝังไว้แล้วมันก็ออกเป็นต้นเป็นจั่ง
ถือว่า
จ้ะออกเป็นต้นยายรวยก็เอาในมันมาหยอดจ้ะ
ซี้บ่ค่ะ อ๋อในมาหยอด
แล้วก็รดมาเรื่อยๆรดมาเรื่อยๆก็นี่ก็ ความสูงเพิ่นมีส่ำนี้ล่ะจ้ะก็
ซ้ำนี่
อืม
ออกดอกจ้ะ
เนาะแต่ดอกสวยเนาะ
มันสิสูงไปเรื่อยเรื่อยบ่
จ้ะบ่จ้ะยายรวยก็จัดตัดยอดเพิ่นไว้ให้เพิ่นแตกอยู่ส่ำ
เจ็ดปีถึงออกดอกนะครับผมแสดง
เจ็ดปีจ้ะ
เจ็ด
ว่าครบ
เจ็ด
ปีถึง
รอบ
แปดปี
ออกดอกครับ
ถึงการจะมีโชคมีลาภแล้วได้นี่
จ้ะเจ็ดปีจ้ะ
อืม
ใช่
แม่นจ้ะ
แสดงว่าจะมี
สัญญาณเตือนที่ดีนะครับผม
นี่พอตั้งแต่สันตัวนี้โศกสิมานี่ยายรวยไปเลี้ยงเจ้าปู่วันที่หกกลับมา
อืม
ออก
ออกออกตูมแล้วก็ออกดอก
แสดงว่าแม่
อืมบาน
จ้ะ
ยายยายรวยจะดังมากนะครับ
จ้ะ
อ่า
นี่
สาธุนี่จ้ะ
จะดังจะดัง
สาธุสาธุนี่
อันนี้นี่ นี่
สาธุสาธุ
โอ้สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะนี่นี่ตูมเพิ่นเนาะ
ตูมเพลินนะครับทุกคน
จ้ะ
นี่ตูมเพิ่น
นี่ ตูม
อืม
นี่สิเป็นตูมจั่งซี้
อืม
นี่ตัวนี้เพิ่นออกดอกไปแล้วเพิ่นก็อันจ้ะ
เพราะว่า
อืม
มัน
ก็ขอให้ชีวิตยายรวยเหมือนบัวสวรรค์เนาะ
บัวสวรรค์
ครับ
ค่ะ
บัวอยู่ในน้ำมาอยู่บนต้นไม้
ผม อืม
บัว
ค่ะ
นี่ครับ
อยู่บนต้นไม้ทุกคน
จ้ะ ก็ชีวิตหมดสุผู้สุคนจ้ะ
ค่ะ
ผมติดตาม
ให้เบ่ง
ก็ใคร
ของทางเอฟ
บานคือดอกไม้
ซีทุกท่าน
ใครพิมพ์
จ้ะ
เด้อครับสาธุ
สาธุนะครับขอ
จ้ะ
ครับ
ให้มีโชคมีลาภไปขึ้นสวรรค์กันทุกคนนะครับ
จ้ะให้มีโชคมีลาภกับยายรวยจ้ะ
อืมครับ
กับยายรวยนะครับ
กับยายรวยครับนี่ครับ
จ้ะ จ้ะยายรวยจ้ะ
นี่ครับ บัวสวรรค์ครับท่านผู้ชม
จ้ะ
บัวสวรรค์
เจ็ดปีเหมือนออกดอกครับเจ็ดปีออกดอกครับ
เหมือนกับล่อล่อว่าล่อล่อท่าอันนี้แอดมินมาหาบัว
อืม
ครับก็
รอ
สวรรค์จ้ะ
สงสัยเนาะ
ครับอืม
จ้ะแม่นอยู่
ถึงเวลาแอดมินก็ไม่ได้มา
นี่ครับ
จ้ะบ่ก็
ถ่ายเนาะ
ครับ
บ่คิดว่าแอดมินสิมาเนาะจากสุรินทร์เนาะ
อืม
ครับ
จ้ะ
พบบัวสวรรค์ออกดอกเราก็ได้มา
สวยงาม
จ้ะ
ถ่ายจริงๆนะครับ
จ้ะแม่น
เพราะว่าเริ่มจะ
อืม
เอฟ ซี ที่ชมอยู่ทางช่องน่าจะติดตามกันเยอะๆนะครับ
จ้ะน่ะจ้ะ จ้ะแม่นค่ะ
จะได้ มีโชคมีลาภด้วยกันกับยายรวยนะครับ
จ้ะแม่นจ้ะ
ครับผม
สาธุครับ
จ้ะ
สาธุสาธุ
ผม
สาธุจ้ะเอฟ
สาธุครับ
ซีหมดสุผู้สุคนจ้ะก็มาพ้อยายรวยนี่ล่ะฉายายายรวย
มาพอแล้วก็ยังไม่อยากจับเลยได้เลยเราโอเคแล้วเนาะได้หลายคลิปเลยนะ
หนังซีรีส์เรื่องหนึ่งอยู่กับยายรวย
เดี๋ยวรอบหน้าพี่พันธุ์เดี๋ยวมีหลายเรื่องจัดให้อยู่
ยัง
ดีตั่วล่ะเนาะอืมก็ดีอยู่
อายุไปได้หลายเรื่องได้หลายคลิปนั่นเอง
อืม
พอยายรวยน่ะ
เว้าเดียวคุ้มเลย อืม
เอ้ยเออยายรวยน่ะเป็นคนมักปลูกต้นไม้
ค่ะ
บอกเอ็น